ก็สวัสดีพวกไม่แตะหญ้าทั้งหลายนะครับผมไม่แตะหญ้าเอง วันนี้ผมก็เล่นเจ้า Allain อีกแล้วนะ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นการกด rank match นะ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์ <laughs> สุดท้าย เพราะน่าจะไม่ได้ทำคลิปอีกประมาณ6 เดือน เดี๋ยวต้องไปเป็นทหารไงไปเกณฑ์ทหาร6 เดือนนะ ก็วันสุดท้ายละก็ขอฝากเซต item ที่มัน สุดยอดไว้หน่อย สุดยอด damage โคตรพ่อโคตรแม่ damage เซต Star King ราชาแห่งดวงดาวหรืออะไรสักอย่าง ก็ rune Rampage Spirit Dragon Claw อย่างละ10 item Full Damage ปกติเลย ก็ไป จะเล่นเป็นล็อกซี่ ไม่กลัวมันออกเทไหมทำอะไรมันไม่ได้ต้นเกม ต่อที่มันเจ็บที่สุดนะ เดี๋ยวเขา flicker หนี โอเค ได้ flicker คุ้มอยู่ ตีมังกรเล็กไป ก็จะมาเป็นการสอนเดินเกมเซต Full Damage เลยนะ มันก็เดินเกม ยังไงดีอะต้องระวังแบบเซตอื่นหน่อย ก็เลยจะแนะนำเป็นการพิเศษนะ ว่าไอ้เซตเนี่ยมันยังไงอะ ถ้าเล่นพลาดนี่คือตายเลย ก็จะแนะนำการเดินเกมสไตล์ผมแล้วกันในเซต Full Damage นะ ก็แล้วก็ trade lane ไป ชนะเลน จะ <laughs> เกมไม่รู้เป็นคนอื่นคิดไง ถ้าเกิดแบบชนะเลนได้คือเลนอื่นก็ต้องชนะถุยโคตรไม่เกี่ยวเลย ไปเขากลับบ้าน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ก็ เดินไป เราค่อยๆ save นะซื้อเซต Full Damage นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
damage ที่เราได้มามันสูง แต่ความบางก็สูงเหมือนกัน คือเราแม่งจะยืนยากมาก ถ้าเกิดเราโดนย้ำ จังหวะเราจะมีเคียวอะ ก็ช่วงแรกๆก็จะเล่นระวังระวังหน่อยนะ เล่นคล้ายๆ offlane ปกติเลยคือ เติมเลนบ้างอะไรบ้าง ลงไปเติมกลางเติมบนอะไรเงี้ย แต่ เราจะบางไงเราจะยังไงอะ คือ พูดยังไงนะ damage สูง แต่ไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลย พยายามฟาร์มเร็วเราก็ขึ้นไปช่วยข้างบนเนาะ หาอาตาลงมาก็สู้เขาไปเลย ไม่เขาตายเราตายแค่นั้นแหละเซตเนี้ย สวยเพจมาโดนขี่หัว เพจไปเพจไปสู้ไปช่วงนัวมั่วไม่รู้เหมือนกันทำอะไรอยู่แต่ก็ได้มาหนึ่งตัวเซตโกได้สองตัวสวยจัด คือเซต Full Damage เนี่ยอย่าให้เลือดมันต่ำ เพราะต่ำมาตาย พยายามเลี้ยงเลือดไว้กับบ้านรีบ่อยๆ ไม่ก็เอาเลือดหลังป้อมไม่ก็ออกดูดเลือดก็ได้ได้หมด คือคนอื่นเขา Full Damage เขาจะใช้เป็นอะไรนะ Rage Spirit Stain Rage Spirit Dragon ที่16อะ แต่มันยัง Full Damage ไม่พอนะมันต้อง Rampage สิวะ damage ก็ damage ขนาดนั้น โดย spell ที่แนะนำสำหรับเซต Full Damage แบบโคตรของโคตร Full Damage เลยนะ แนะนำ execute เพราะถ้ามันไม่ติดคีอะเนี่ยมันจะตีง่ายๆอย่างเงี้ย มัน damage เราจะขาดถ้าเกิดมันไม่ติดคีแนะนำ execute มันช่วยปิดสกอร์ต้นเกมจะดีมาก จะได้มีเงินไปต่อยอดซื้อดาคีเนาะ หรือ หรือยังไงอะหรือจะเล่นเป็น stun พื้น stun พื้นก็ได้ นั้นทำจังหวะลดเกราะ damage แรงขึ้นก็ว่าไปแล้วแต่ถนัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าไอ้ล็อกซี่นะไม่รู้อี มันอยู่ลึกไป ถ้าเพื่อนมาเติมหรือมันดึงเราเข้าป้อมเราจะตายนะ ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่น เซตนี้ มันเซตสำหรับคนที่เขาชำนาญในตัวอาเลนในระดับหนึ่งนะ อะไรเนี้ย ในโดนดึงแล้ว ไม่ต้องตามนะตามไปเราเอาอะไรไม่ได้หรอก damage เรายังไม่พอที่จะปิดเขาใน skill เดียว คือการคำนวณ damage หรือการอ่านเกมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคือ ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วก็แค่เล่นตัวละครมันชำนาญในระดับหนึ่งนะ นี่เราก็สู้ไปเลยมันตายชัวร์ระดับเนี้ย หนีไม่พ้นหรอก flicker ไม่มีแล้ว execute ปิดงานไป แต่ถ้าชำนาญแบบ ชัวร์ใน damage ตัวเองจริงหรือว่าแบบ ไม่ศรัทธาในคิหรือแบบศรัทธาใน critical 7%นั้นก็แนะนำ flicker ดีสุด ถ้าศรัทธานะ แต่ถ้าอยาก safe safe หน่อยหรือว่าอยากแบบมีอะไรมาช่วยต้นเกม execute เนี่ยแหละ คำตอบสำหรับเซต full damage ตรงกลางมีมวย ขึ้นไปช่วยกลางนะ skill หน้ามาพอดี สวยยอมตาย อาต้าบนอีลินบน ลึกไปว่ะไม่เข้าดีกว่าเนาะ เอาแค่ตามเลยให้ตามอาต้าพอได้คัดให้เทลแหละเดี๋ยวมาช่วยเทล วางกลับไปกลางลูอี้ขี่หัว นานแม่งแข็งถอยเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว skill หมด ulti แม่งโคตรจำเป็นเลยเวลาอยู่ในป้อมเนี่ย ฮะ นี่เราก็ลงมาทำเลนเราต่อนะ ดันเลนให้สูงๆไว้ตอนนี้มันก็ป้อมแตกแล้วแหละ เอ้ย ยังไม่ค่อยชินกับ Recovery Plus นะจริงๆ Recovery ธรรมดาเนี่ยปกติจะเล่นแต่ Recovery Plus ไงกับการ Slinger อันนี้ผมจะเล่นเป็นAct of Sacrifice ไอ้ที่เป็นขวาน damage แรงขึ้น 3%กับ Blessing เนาะเพิ่มอัตราคิ มันก็จะหนักๆหน่อย โอ้ย AFK ว่ะ เข้าย้อนเนาะ เข้า carry ก่อน ได้2เนี่ย สวย skill หมดว่ะทำไงวะเข้าต่อไปต่อถอยกลับไปต่อถอยกลับ ต่อดีกว่า แอะ <laughs> นี่ก็จะเป็นตัวอย่างแล้วกัน <laughs> ว่าแบบ ครึ่งๆกลางๆกับ การตัดสินใจหรือยังไงเงี้ย ครึ่งๆกลางๆมันจะเป็นอย่างนี้ไง แล้วก็ถ้ามี flicker อะเมื่อกี้คือรอดแต่นี่ไม่มี flicker เว้ยแล้ว skill 2กับ cooldown เมื่อกี้เห็นว่าหมุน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 ด้วย มันทำให้เราตาย ก็เนี่ยข้อเสียของ execute เนาะ
ああ、立つよ。お前のためなら頼むぜ。俺に
แล้วขึ้นไปทำเลนต่อ
力を貸してくれ。
เลนล่างคีปค่อนข้างสูง แต่อยากให้สูงกว่านี้ เอาบนแหกดีกว่า ทำไงต่อดีวะเนี่ย ไม่เสียงแอร์เข้าผมก็ ขอโทษตัดตรงนี้ด้วย เพราะมัน บ่ายสามอะ <laughs> มันร้อน
考えることは人間の一番強い力だ。
ไปทำเลนต่อ หาตังค์
どんな非奥義よりも強い。
ได้ป้อมไหมเนี่ย อ่าฮะ บงปีศาจมาชิบหายขี่เลย จริงๆไม่ควรขี่หรอกเมื่อกี้ แต่แบบยังไงดีอะ ถ้ามันมาใบ้แล้วเราโดนปิดเราจะเจ็บหนักกว่านี้ไง ถือว่าปล่อยมันไปก่อน แต่เราก็ได้ป้อมนะ คุมอยู่
抗うこと。
ไอ้ recovery ธรรมดาเนี่ยไม่แนะนำให้กดตอนไฟนะ
俺が今ここにいる理由だからだ。
แนะนำให้กดตอนแบบอยู่หลบพุ่มอะไรอย่างงี้ มันจะเด้งทีละนิด ถ้าเกิดโดนขัดคือมันหายเลยไง ย้อนอยู่นี่
Skill ultimate
เขาไหนนะ
ยังไม่พร้อม
อยากได้เลือด แม่งได้
家庭こそが重要なんだ。
ชิ้นต่อไปขึ้นเคียวนะ ก็
這いつくばって死ぬか、
ถ้ามีเคียวเนี่ยเราจะเริ่มซ่าได้มากขึ้น
剣を握って死ぬ。
ตอนนี้ประมาณอัตราคีของ damage 2ชิ้นแรกก็คือเป็นแคสติคีกับอีฟิมคอกรงเล็บคีตีไวเนาะ คือตอนนี้ damage เราจะ เอ้ย ไม่ได้ damage หมายถึง critical เราจะอยู่ประมาณ 59 กว่าๆโดน blessing แล้ว ซึ่งมันน้อย ยังน้อยอยู่ แนะนำให้ออกเคียวแล้วก็ออกเป็น ดาบสายฟ้าก็ได้ Diminisher ก็ได้ แต่เกมนี้ผมจะเอาเป็น Diminisher นะ เพราะอีลินมันแรง ได้อาต้า สวย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ เราจะคำนวณ damage ถือว่าประมาณนี้พอนะ ตอนนี้ไม่พอนะมันจะ
たちもあいつらも
ไงเดีย
生身の人間なんだ。
ก็
そんな絶対な善悪
ไม่รู้ดิ พยายามศึกษาเกมอยู่ คิดว่าแบบ
人間には決められないんだよ、
ปลดทหารมากูจะเก็บเม็ดส้ม
きっと。
อันนี้ไม่ควรเล่นนะ จริงๆ เพราะมันหนีได้อยู่แล้ว แต่ติขี่มันก็ได้แหละ แต่เข้าไปแล้วตาย เข้าไปทำไม ได้ล็อกซี่มาสวยอยู่ ควรกลับไปรี แต่เพื่อเล่นต่อเราก็รอซ้อนดีกว่า จริงจบได้นะ ถ้าเกิดแบบย้ำทีเดียว แต่ไม่น่าจบแล้วกลับดีกว่า ทีมตายหมดแล้ว
俺はそう信じる。
จังหวะนี้ควรเอาดาร์กนะ เราพุ่มก่อนดีกว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนเขาจะทำอะไร อันนี้ผมก็ solo rank เนาะ เฮ้ยไปทำไมอะ ใครตีบูวะยอน เฮ้ย แมวดิ เข้าไหมอะ
考え
เข้ากูก็ต้องเข้าดิ
人間の一番
เอา
ถอย
โหลเฮียดิ โอ้ย เจออย่างนี้ ป่ามันเข้าทำไมเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังโง่นะวันนี้มึงโง่นะ อ่ะ อีกคำแนะนำสำหรับเซต Full Damage สำหรับการเดินเกมเซต Full Damage นะ อย่าไปตามเพื่อนเยอะ มันจะเป็นอย่างนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พี่ จังหวะเอา Dark ได้ไม่เอา เอาชิบหายแล้วไม่มีใครทำเลนเลยเหรอ โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนสวมไอ้สัตว์ ทำอะไรอ่ะ
ああ、立つよ。
อีลินอยู่บน ดูทรงมี flicker แน่เลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาเลนกันดีกว่า ได้เขียวแล้วซาได้
任せろ。
น่าแม่ง flicker จริงด้วย โอ้ย
ถอย
เหี้ย กูระเบื่อชิบหายเลย แล้วลัมเบอร์ไปทำอะไรข้างล่างคนเดียว damage เยอะมากเหรอ
ถอย
โถ่เอ้ย
ถอย
แล้วก็ไม่มีไอตัวไหนทำเลนเลย โอ้ยเหี้ย
ป้อมในของเรา
กูละเบื่อชิบหาย
ถูกโจมตี
บนน่ะเฮ้ย ล่างด้วย เหี้ยเกมนำดีๆกลายเป็นเกมตามเฉยเลยเว้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
พลาดจังหวะเดียวนี้แม่งพังหมดเลย
ああ、立つよ。お前のためなら
เขียวแตกอยู่
何度だって。
ชิบหายไม่อยากเล่นเลยอะเราต้องทำเลนไม่มีคนทำ อาดาตาเอ๋ มันแหลมอะไรของแม่งวะ อะไรอะ ดวมอยากเข้าคนเดียว มันแรงแล้วออฟ มันไม่แรงหรอกถ้ามึงไม่แจกอะ โธ่ เกมมันตามอยู่ตั้งนานเกมนำเฉยเลย นำมันได้ dark นี่แหละ
ไม้ด้วย
抗うことだけが
โอ้ยกูระเบื่อ
俺が今ここにいる理由だからだ。
ไปตรงนั้นมึงตายนะ ตายนั่นน่ะ
ถอย
ถอย
俺たちもあいつらも
ตายนั่นน่ะ ไม่ช่วยด้วยเหี้ยเข้าก็ตายดิ
ない。
เออ
そんな絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだ。
โง่ปะ ก็ระเบื่อชิบหายอะไรแบบนี้
きっと。
สวย เข้าอีลิน น่าจะได้2อีลินตายชัวร์ สวย อาต้า ตาย สวย ล็อกซี่ก็ตาย ได้ดิมินิเชอร์แล้ว เล่นแหลมได้แล้ว น่าจะจบได้เลยเนี่ย
ไม่พร้อม Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ulti รออยู่นะ รออยู่5วิ 4 3 2 1โอ้ไม่ต้องกดละ ตีบ้านเลย จบไป สตาร์บัสทีม จบไปที่เรียบร้อยสำหรับคลิปสุดท้าย <laughs> โอ้ยไว้เจอกันพฤศจิกาไป6 เดือนนะจ๊ะ วุฒิปวสมันๆ ก็ว่าไปนั่น ทำไปนานจังวะ อ๋อเบิ้ลดาวดิ รออะไรอะ MVP สักด้วย MVP ส่งท้ายว่ะ เอาจัด
世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。
ได้ อะไรสักอย่างไม่รู้ MVP ก่อนจากลา ขอสัญญาว่าจากเพียงเธอ เฮียซิวไม่สมควรได้สัตว์โง่ที่ผายมึงอะ สร้างไฮไลท์ไว้เผื่อไปตัดช็อต <laughs> damage 30.2% ก็สวยอยู่ เยอะกว่า carry ว่าไปนั่น แค่นี้แหละ บ๊ายบาย